ดีจนเกินคาดวาดรูปดอกไม้ด้วย iPad ด้วยคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กแต่กลับขายได้ซ้ำๆขายได้ทั่วโลก เพราะว่าลาย pattern เป็นที่ต้องการของตลาดอยู่เรื่อยๆ ตลาดจะต้องการลาย pattern แบบนี้เพื่ออัปเดตลายเรื่อยๆ ทุกร้านก็จะอัปเดตลายของตัวเองทุกๆ 3 เดือน เรามีหน้าที่อย่างเดียวคือออกแบบดีไซน์แล้วอัปโหลด เดี๋ยวลูกค้าเขามาซื้อ เขาจ่ายเงินให้เรา เขาเอาสินค้าของเราไปใช้งานแล้วขายได้ต่อ win-win กันทั้งคู่ ลูกค้าทำงานง่าย เราก็ทำงานง่าย เราไม่ต้องแพ็คของ ไม่ต้องสต็อกของ ไม่ต้องมีหน้าร้าน ไม่ต้องเสียค่าวางขายใดๆทั้งสิ้น วางขายก็ฟรีทำเงินได้แบบฟรีๆ แค่มี iPad แค่มีคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กแล้วจะรออะไรล่ะครับ มีวิธีหาเงินได้ง่ายๆ อยู่ที่บ้าน นั่งทำงานสบายๆ มีโฮมออฟฟิศเป็นของตัวเอง หรือไปเที่ยวก็ยังทำงานได้อยู่ตลอดเวลา แล้วจะรออะไรครับ ถ้าอยากมีชีวิตที่อิสระต้องรีบลงมือทำ